สวัสดีค่ะ วันนี้ส้มจะพาเพื่อนๆไปขึ้นรถบัสที่สถานี MRT 3 ยอด เพื่อตรงไปวัดสุทัศน์เป็นวัดแรกนะคะ แล้วก็ไปกราบพระสุนทรีวานี แล้วไปรับบัตรสแตมป์ที่ททท.และสแตมป์ด้วยนะคะ จากนั้นขึ้นรถต่อไปที่วัดบวรค่ะ ไปสักการะพระในอุโบสถนะคะ รวมไปถึงเจดีย์แล้วก็เดินชมพิพิธภัณฑ์ค่ะ ซึ่งอาคารพิพิธภัณฑ์มี 3 ชั้นด้วยกัน แต่จุดสำคัญก็คือชั้นที่ 3 ที่เราจะไปสักการะพระกิ่งปวเรศนี่เองค่ะ จากนั้นอย่าลืมไปสแตมป์ตาต่อนะคะ แล้วก็ขึ้นรถไปที่วัดที่ 3 กันเลยค่ะ นั่นก็คือวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ที่ท่าพระจันทร์นี่เองค่ะ ไปสักการะต้นพระศรีมหาโพธิ์พระแสงลาวเทียน แล้วถ้าประทับตาครบ 3 ดวงนะคะ ลุ้นรับเสื้อมีเพียง 3,000 ตัวเท่านั้น งานมีตั้งแต่วันที่ 20 ถึง 29 กรกฎาคม